สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ตลาดพระเงินเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาดูบอนสีกันค่ะที่ร้านนี้นะคะ ที่เป็นต้นแม่และต้นลูก เราจะมาติดตามหาบอนกาบค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ บอนกาบ วันนี้เรามาหาบอนกาบกันนะคะ บอนกาบชนิดนี้ชื่อว่าหยกประกายแสงค่ะ นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วร้านนี้ก็ขายไม่แพงนะคะ อยู่ที่ 2,790 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้กระถางรู้สึกจะเป็นกระถาง5นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าหากทุกท่านสนใจนะคะ เข้ามาได้ที่ตลาดพระเงิน ซอยอะไรคะ ซอย3โอเค ตลาดพระเงินซอย3ค่ะ เนี่ยค่ะ 2,790 นะคะ สวยงามนะคะ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ หยกประกายแสงต้นนี้ก็สวยงามนะคะ สวยมากเลยนะคะ ทุกท่าน สวยมากๆค่ะ นะคะ แล้วก็มา อันนี้ก็มีต้นบอนกาบอีกไหม อันนี้ก็บอนกาบนะคะ อันนี้น่าจะเป็นลูกไม้ ลูกไม้ค่ะ สวย แล้วเรามาดูกันต้นนี้ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นลูกไม้ เนี่ยค่ะ เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้บอนกาบค่ะ สวยนะคะ สวยนะคะ สวยสวยมาก นะคะ เนี่ยค่ะ คือบอนกาบ ทุกท่านดูต้นนี้แปลกและสวยมากเลยค่ะ โอ้ย เป็นลูกไม้กาบนะคะ สวยมากสีเขียวนะคะ กระดูกสีขาวค่ะ แต่ใจของเขาเนี่ย เขาเรียกอะไรนะตรงเนี้ย ตรงจุดกลางๆของเขาเป็นสีแดงค่ะ นะคะ สวยนะคะ ดูลูกไม้ต้นนี้ค่ะ ลูกไม้สวยมากเลยอ่ะ นี่นะคะ ลูกไม้ต้นนี้ดูแข็งแรงดี เป็นสีแดงกระดูกแดง เป็นรูปหัวใจนะคะ ทรงรูปหัวใจ สวยมากเลยค่ะ อันนี้คือ
มาก
คุณชายชน ชายชน ป้ายทั้ง3ใบเลยนะคะ นี้ทางร้านเขาขายที่ 4,500 ค่ะ นี่ค่ะ 4,500 ไม่แพงนะคะ สวยสวย เอ่ยมงคลสยาม โอ้โห นี่เรามาเจอมงคลสยามนะคะ สวยมากเลยค่ะ มงคลสยาม มงคลสยามที่ร้านขายที่ 8,500 บาท นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สวยมาก สวยมาก สวยมากเลยค่ะ
นี่เหลืองบุษราคัมก็สวยนะคะ เหลืองบุษราคัมก็สวย เหลืองบุษราคัมสวยมากเลยนะคะ ดูใบอะค่ะ กระดูกสีชมพูแบบสีชมพู แจ่มๆ <laughs> เหลืองก็เหลืองแบบแจ่มๆนะคะ
นี่นะคะ
สวย
เนี่ยค่ะ เรามาเจอองคุลิมานสวยมากเลยนะคะ ฟอร์มสวยแล้วน้องก็กำลังกัดสีนะคะ และที่จะบอกคือราคาไม่แพงเลย 2,100 บาทค่ะ นะคะ สวย สวยมากเลยค่ะ นี่สวยมากเลยนะคะ นี่เพชรจอมทอง เพชรจอมทองนะคะ เพชรจอมทองนี่หนึ่งเท่าไหร่นะ 8,000 บาท 9,800 บาทนะคะ สวยมากเลยค่ะ เพชรเจ็ดสี 6,500 นี่เพชรเจ็ดสีนะคะ ไม่กำลังด่างเลยสวย นี่เหลืองกันตนา เหลืองกันตนาสวยมากเลย อันนี้คือ 9,500 บาท ก็ไม่ขอโทษค่ะ 950 บาท เหลืองกันตนา ต้นวาสุกรี วาสุกรี อันนี้คือวาสุกรีค่ะ 950 บาท สวยมาก สวยมากเลย ม่วงมงคล ม่วงมงคล ขอแนะนำร้านนะคะ อยู่ตลาดพระเงินนะคะ ซอย3ค่ะ จะมีบอนสีสวยๆนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงเลย จะเน้นที่บอนสีสวยๆนะคะ พรหมพิมาน นี่ต้นนึงสวัสดีค่ะนะคะ นี่ต้นที่เรารัก ต้นที่เราคิดว่าสวยมากๆ สวยมากๆเลยอะค่ะ ทุกท่านดูนะคะ นี่คือต้นเงินแสน ต้นเงินแสนนะคะเนี่ย สวยมากๆ สวยมากๆเลย สวยมากๆ ดูการใส่น้ำที่ตู้อบ ก็ใส่น้ำเยอะนะ เราต้องใส่น้ำเยอะขนาดนี้ ของเราใส่น้ำน้อยไป นี่ อันนี้ต้นเรียกทรัพย์นะคะ กระดูกดำ เขาเรียกกระดูกดำไหมเนี่ย
ใช่ การดำค่ะการดำกระดูกดำ
สวยมาก เนี่ยค่ะ ต้นเรียกทรัพย์นะคะ ที่ตลาดพระเงินนะคะ ซอย3ค่ะ สวยมากเลยนะคะ แล้วมีไอเทมที่อยากแนะนำไหม ต้นไหนนะ ถ่ายมนต์สวรรค์เลยลูก มนต์สวรรค์ที่เราไปนี่ค่ะ มนต์สวรรค์ มนต์สวรรค์สวยมากเลยนะคะ นี่ราคาเท่าไหร่นะมนต์สวรรค์ 12,000 บาทค่ะ มนต์สวรรค์สวยมาก เราต้อง สิ้นเดือนเราต้องกลับมาหากันอีกไหมเนี่ย อ่ะ แล้วก็นี่ เมืองใหม่ อุ้ยสวยมากเลย อันนี้เมืองใหม่นะ ใบเมืองใหม่สวยมากเลย เมืองกอเกตเท่าไหร่คะ
มันก็เก็บนี้ 90,000 อันนี้
อันนี้คือ 90,000 โอเค ขออนุญาตยกนะคะ นี่ อันนี้เมืองเกาะเกร็ด ราคา 90,000 บาทนะคะ เกาะเกร็ด 90,000 บาท สวยมาก สวยมาก เห็นแล้วหลง โอ้ ตัวนี้ ต้นนี้ดูสิ นี่ชื่อว่าอะไรคะ สวยมากเลย
เมืองพิมาย เมืองพิมาน เมืองพิมานสวยจังเลย
35,000
35,000สวยมากเลย วันนี้เราขอปิดคลิปด้วย เงินแสนนะคะ ด้วยบอนสีเงินแสนที่มีความสวยงามมากเลยนะคะ มีความโดดเด่นมากๆนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ คนที่ติดตามช่องเศรษฐีดูใบ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าหากถูกใจนะคะ ให้กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ขอบคุณมากค่ะ รวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ